ไอ้เฮียเอ้ยยิงสะบัดออกไม่ทัน
ไอ้อ้ำมี
market ตัวหนึ่งแล้วก็ CT ตัวหนึ่ง
market น่าจะสองตัวเลย
โอเคถ้างั้นอย่างนี้แล้วกัน
ไป
สวยวันมอเนี่ยเซตอยู่ขวา CT ตัวเฮ้ย market
โอ้
อ่ะช่วยยิง
เอาเกินไหน
โอ้
โหดเกิน
เรื่องช็อตเวอร์นี่ต้องยกให้เขา
Last player standing.
มันไม่รู้ได้ไงวะ
Do better.
One enemy remaining.
That's three.
ขวาหนึ่ง
โอ้
Did you see their faces? Sorry, I should not laugh.
God.
Spike is down.
โอ้ย fuck
Spike down A.
โอ้
Sorry, we could not work out our differences.
โอเค โอเคพี่เต้ยเคลียร์ละเฮ้ย โอ้ การหันเป้า
เหมือนโปเลยอ่ะ
เฮียการหันเป้าดีมาก
เรน่าไม่เข้าให้สักทีวะ
ยัดลูก อีกตัว อีกตัว อีก
ไม่
พี่ชายผมเอง
โอ้ยเยี่ยมเหมือนโปเลย
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียขอเล่นบ้าง
นั่นแหละเรา
กูถือคลาสสิกเลยเฮียยังไงเพื่อนก็ทำได้
Yikes.
เมื่อกี้อ้
One enemy
ำโอ้
เอ็ดเอ็ด
my god เฮ้ยอ้ำ origin เด้อ
เอ็ดนะ
ดีมา
ต้องใช่ค่ะ
อ้ำลองแฟดนะมึง
อุ้ยอ้าวเกินไปเปล่า
Spike down B.
ไป เอ็ดเพื่อน
ได้พอ
กูถือมีดกูถือมีดกูถือมีด
We crushed them.
เพื่อนว่าไงเพื่อนเลยว่างั้น
โอเค
One enemy remaining.
อ๋อ
เลยไปไปกูบุกแล้ว
ไปไปไปกูบุกด้วยกูบุกด้วย
โอ้ยเกินพี่อ้
Spike planted. One enemy remaining.
80 80 โอ้เก็บเอ็ดทิ้งให้หัวดิ้งไงไอ้เต้นเล็งไว้อ่า
เก็บเอ็ดตาสุดท้ายนี่มันก็แบบ
จบแบบสวยงามเลย
A.
มันเท่อะ
ไอ้ตัวเต้นแม่งโคตร
ผิดเหรอ
อยู่ใน site แหละ
ไม่เป็นวัน รอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเคลียร์ใน site หมดก็ไม่มีละใน site ไม่มีละถ้าไม่ถ้าเคลียร์หมด
เฮ้ยไอ้ดรอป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 
ดับวันดับวัน
เฮ้ยมันให้ทุกคนนัดเดียวหมดเลย
คุณยังดีนะคุณโดนสองนัดผมโดนนัดเดียวเลยเมื่อกี้ ขิงแล้วกูขิงแล้ว
โดนสองนัดใช่ไหมเนี่ย
สวย
เออคนนี้ก็นัดเดียวเหมือนกันเราดิ
ต่อไปสามนัดไง
เข้ามา
มากยอดเยี่ยมมาก
เออเดียวเหมือนกันมาดิ
ใจเย็นใจเย็นสลิมเตรียมของอยู่เฮ้ย70 70
ตามคุณเลย
ยิงมันสวย
เออ
timing เราดีกว่า
ทำไม่ดีกว่า
ยิงไม่โดนได้ไงวะ
You disappoint me.
เฮ้ยใช่มันลงท่อ
โอ้ยโทษทีบัตเติ้ล
Spike.
โซว่า
เอ็ดปะเนี่ย
พี่
จะโดนบอดโทเมนก่อน
One enemy remaining.
เราว่าลบร้อย
สวย
แฟนพ่อมา
Who's next?
Enemy killed.
พี่เต้ยไปซีเลยก็ได้พี่เดี๋ยวผมดูบีให้ ระวังหน้าพี่
One enemy
spike down spike down spike down
Spike down B.
เฮ้ยอยากได้จังเลย ไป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 เอาเก็บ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 รถบอกให้หน่อยเก็บรถบอกให้หน่อย
Spike planted.
T T เหรอ
ไอ้ใส่ตัวไหน
Stay down.
ยิงโดนแชมเบอร์
Poison's gone.
โอเคจริงด้วย
Still in sight.
ขึ้นข้างบนมาเมื่อกี้
One enemy remaining.
สวย เออ
Last player standing.
Grounded. Three.
One enemy remaining.
โอ้โอ้วันเฮ้ย
มีไรอัพ ได้
This is nothing.
Nice one.
กวยยศมากเลย
Thank
กวยยศเลย
you.
You should have seen your faces.
นั่นไงจริงด้วย
Spike down.
มี
เจ็ดอยู่ในซ้ายนะ
โอ้ยออกไม่ทัน
ตัวว่าอยู่ไหน
80
ตัวว่าอยู่ไหน
ตัวว่าอยู่ในซ้าย
โอ้
I really am fantastic.
I win again.
ข้างมันโอ๊ย
Spike down B.
หลังมา
กี่ตัว
ไปช่วยหลังไปช่วยหลังน็อตไปช่วยหลัง
ปอยยิงทิ้งดิ
เอาเลยเหรอ
เร็ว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 น็อตยิงโลแล้วน็อตยิงโลแล้ว
Did you enjoy the show? Molly.
Yikes.
มีนะมีนะตรงเนี้ย
โอ้
Three.
One enemy remaining.
ไออาร์มไออาร์ม
อะไร
อุ้ยหามันเดินมันเดินยิง
มันยิงช้าจัง
เป็นการเอ็ดที่แบบว่า
You should have seen your faces.
แล้วมันวิ่งยิงไง
ไออาร์มมันวิ่งจริงเลย
ไม่ดูดี
Ooh.
สวยโอ้ market อะสวยปะ
เฮ้ย
สวยอ้ำ
อะไรอ่ะ
ก็ smoke เป็นอยู่
เฮ้ย
โอ้โห
One enemy
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ก็ได้
อะไรอ่ะ
Your faces.